กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof สำหรับวิดีโอนี้ผมมีความตั้งใจอย่างมากนะครับว่าจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันว่า Arrival นั้นควรค่าต่อการไปดูกันหรือไม่ครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาผมต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับและผมจะสปอยเนื้อเรื่องให้น้อยที่สุดเพื่อให้คุณผู้ชมที่ตัดสินใจจะไปชมนั้นได้เพลิดเพลินไปกับเรื่องราวของ Arrival นั่นเองครับเอาล่ะเรื่องราวของผู้มาเยือนนั้นมีการเล่าเรื่องผ่านตัวเอกที่มีชื่อว่าลูอิสแบงค์นะครับเธอมีความเชี่ยวชาญทางด้านการถอดความภาษาหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกความชำนาญเหล่านี้ว่า linguistics นะครับซึ่งเป็นการศึกษาโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อทำความเข้าใจและก็ตีความและถอดความภาษาต่างๆเพื่อให้เข้าใจความหมายของภาษานั้นๆครับ และแน่นอนว่าจากตัวอย่างภาพยนตร์ที่เราได้ชมกันนั้นเกิดการมาถึงของยานลึกลับในบริเวณสถานที่สำคัญต่างๆทั่วโลกครับทว่าการมาถึงจะดีหรือร้ายเราไม่มีทางรู้ได้และนั่นแหละครับก็เป็นหน้าที่ของตัวเอกของเราที่จะต้องเข้ามาพัวพันในเรื่องราวเหล่านี้และจะว่าไปเธอก็อาจจะเป็นความหวังเดียวของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ในมุมหนึ่งของดอกเตอร์แบงค์นั้นยังมีการเล่าถึงชีวิตครอบครัวของเธอเรื่องราวจะค่อยๆลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปมบางอย่างที่ผูกเอเลี่ยนที่มาเยือนโลกกับดอกเตอร์แบงค์ให้ได้มาพบกันนั้นจะถูกเฉลยในตอนจบและถ้าคุณผู้ชมคาดหวังว่าจะไปชมฉากการต่อสู้กันระหว่างมนุษย์และเอเลี่ยนในหนังเรื่องนี้ผมสปอยตรงนี้เลยครับว่าไม่มีเพราะว่าแก่นของเรื่องกำลังจะสะท้อนให้เราเห็นว่าถ้าวันหนึ่งโลกคือสถานที่มาเยือนของยานต่างดาวจริงๆมนุษย์จะรับมือกับมันอย่างไรจะเปิดฉากส่งยานรบเข้าไปยิงทำลายเลยหรือเปล่าหรือว่าจะพยายามสื่อสารกับพวกมันก่อนนะครับและที่สำคัญการสื่อสารที่ถูกต้องและเข้าใจภาษาของพวกเขาอย่างถ่องแท้ก็จะนำพาไปสู่การตอบสนองที่เหมาะสมที่สุดอีกด้วยปัญหาก็คือเราจะทำแบบนั้นได้หรือไม่มนุษย์จะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้จักมนุษย์ต่างดาวจะมาดีหรือว่ามาร้ายดอกเตอร์แบงค์คือกุญแจสำคัญในเรื่องนี้ครับในทางกลับกันมนุษย์ที่หลากหลายความคิดเมื่อความกลัวเข้ามาพวกเขาจะจัดการกับมันอย่างไรประเทศมหาอำนาจแต่ละประเทศจะเลือกเดินในแบบเดียวกันหรือไม่อันนี้คุณผู้ชมจะต้องไปลองชมกันดูนะครับฉะนั้นโดยสรุปแล้วถ้าคุณผู้ชมคาดหวังว่าจะไปดูฉากแอคชั่นสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์ผมบอกเลยครับว่าไม่มีแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหนังไซไฟเน้นเนื้อเรื่องมีความลี้ลับที่รอการหาคำตอบ Arrival ก็คือหนังที่คุณควรไปดูอย่างยิ่งครับและในความเห็นผมนะครับผมมองว่าถ้าเกิดเอเลี่ยนมาเยือนโลกเราจริงๆผมว่าการมาในแบบหนังเรื่องนี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากนะครับและมันสะท้อนไปถึงว่ามนุษย์จะตอบสนองกับการมาของพวกเขาในรูปแบบใดบ้างมันเสมือนกับว่ามีคนแปลกหน้ามาเยี่ยมบ้านคุณนะครับแต่คุณไม่รู้เลยว่าเขามาดีหรือว่ามาร้ายนั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณจะได้เห็นในหนังเรื่องนี้และสุดท้ายคือโลกจะผ่านมันไปได้อย่างไรต้องไปชมกันในโรงภาพยนตร์กันนะครับเอาละครับคิดว่าคุณผู้ชมคงได้ข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อยครับและผมขอไม่ให้คะแนนนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้นั้นไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่ผมรับรองนะว่า Arrival เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสในภายภาคหน้าต้องลองรับชมกันดูนะครับวิดีโอนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช anel ของเรานะครับ The Moof ลาไปก่อนสวัสดีครับ